มีลูกเห็นว่าเอ้า
อุ้ยอุ้ยเอาอึบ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 หนึ่งสอง
เอ้า
วันนี้พี่อายมาเลี้ยงน้องแล้วนะคะ กินข้าวแล้วพะนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อย
ย่าก็กินข้าวปุ้นเช้านั่นแหละที่ที่ป้าบุญรู้นะมาฝากนะใช่ไหม
อ๋อเหรอ ใช่เอ้ไม่เจ็ดหนูทำกินเอง
เออเออ เหรอ
ย่าย่าทำให้กินไปซื้อข้าวปุ้นร้านแม่หมอลำ
โอ้ย ย่าพูดอยู่ว่า หนูชอบข้าวปุ้นซาว
ช่วงนี้ไม่ได้มาหาน้องเลยเรียนหนัก
เบ้ย เรียนหนักคนเก่ง
ตามตามงานเกือบไม่ทัน
เหรอ
แต่ละวิชา
เรียนหนักไม่ค่อยได้มาหาน้องเพิ่นว่า เพิ่นก็สิมาเมื่อวานเพิ่นก็มาเมื่อวานเมื่อวานเอาอัน แกงเส้นมาให้ย่า แต่ว่าย่าไปกินเขาแกงหน่อไม้ย่าลำแล้ว เมื่อวานเนี่ย
ติ้งติ้งติ้ง
จามีน จามีนต้องทีรูประบาดพี่น้อง มันแกะบ่ได้แล้วบ่แม่นของพี่มิลินน่ะ มันติดกับอันนั้นแล้วมันแกะไม่ได้
อย่าแต่งคือเซ็กซี่แท้
แท็กซี่แล้วอาบน้ำแล้วก็มานั่งนี่
คือเซ็กซี่แท้
อาบน้ำแล้วก็มานั่งเล่น
คือเซ็กซี่แท้
คนเดียว เหงาเหงาคนเดียวนี่แหละเลย นั่นอีกคนหนึ่งมาแอบดูเขาแล้ว พี่มีมาแอบดูเขาแล้วเฮ้ย พี่มีมาแอบดูเขาแล้วว้าย เนี่ยสามสาวพูนคนหนึ่งพี่น้องแอบยุบประตูพุ่น น้องก็ซ่องเบิ้งบาทนี่นี่ โอ้ย อืม ไปจอย
ไปจอย
อุ้ย เสีย อีลาเป็นอย่างที่อาจะเอาอย่างฮะ
จะเอาสติกเกอร์เบิ่งมา มีลูกเห็นว่าเอ้า
อุ้ยอุ้ยเอาอึบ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 หนึ่งสอง
เอ้า
วันนี้พี่อายมาเลี้ยงน้องแล้วนะคะ กินข้าวแล้วพะนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อย
ย่าก็กินข้าวปุ้นเช้านั่นแหละที่ที่ป้าบุญรู้นะมาฝากนะใช่ไหม
อ๋อเหรอ ใช่เอ้ไม่เจ็ดหนูทำกินเอง
เออเออ เหรอ
ย่าย่าทำให้กินไปซื้อข้าวปุ้นร้านแม่หมอลำ
โอ้ย ย่าพูดอยู่ว่า หนูชอบข้าวปุ้นซาว
ช่วงนี้ไม่ได้มาหาน้องเลยเรียนหนัก
เบ้ย เรียนหนักคนเก่ง
ตามตามงานเกือบไม่ทัน
เหรอ
แต่ละวิชา
เรียนหนักไม่ค่อยได้มาหาน้องเพิ่นว่า เพิ่นก็สิมาเมื่อวานเพิ่นก็มาเมื่อวานเมื่อวานเอาอัน แกงเส้นมาให้ย่า แต่ว่าย่าไปกินเขาแกงหน่อไม้ย่าลำแล้ว เมื่อวานเนี่ย